เมื่อสักครู่นี้พี่เขาโชว์เรื่องการวัดค่า pH โดยใช้กระดาษอะไรครับใครตอบได้ยกมือ คุณพี่ใส่แว่นตอบก่อนไม่ต้องตอบนะครับเดี๋ยวตอบผิดผมแจกสตรีมเพกไปก่อนแล้วกัน
อ่า
พี่เขาใช้กระดาษลิสมัสแบบเป็นแถบสีจุ่มไปปุ๊บสีจะขึ้นมาแต่ก่อนที่สีจะขึ้นต้องสลัดก่อนนิดนึงใช่ไหมฮะใช่ใช่ไหมครับ เออเราเราต้องเข้าใจตรงกันนะว่าว่าใช่นะครับเออไม่ใครเคยดูผมไลฟ์บ้างครับ ไม่ได้พูดแบบนี้เนาะ <laughs> คนละสไตล์นะครับโอเคสมมติว่าเรามั่นมั่นใจสายตาของเราว่าสายตาของเราบอดสีหรือเปล่า มีใครเคยเช็คตาบอดสีบ้างครับอ่ะเช็คกันง่ายๆไฟเขียว อ่ะครับขอบคุณ <laughs> สมมติเราขับรถอยู่เราเห็นไฟเขียวข้างหน้าเราทำยังไงครับ สมมติถ้าเราขับมาประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเราเห็นไฟเขียวปุ๊บพอไฟเหลืองเริ่มมาเราทำไงครับ จากหกสิบเป็นร้อยยี่ อันนี้แสดงว่าตาบอดสี สีเหลืองต้องชะลอความเร็วสีแดง เร็วกว่าเหลือง โอเค ผมมีนี่มา ไม่ได้เอามาขายเขาเรียกว่าปากกาวัดคุณภาพน้ำมันจะวัดค่า pH pH คือกรดและด่างอีกตัวหนึ่งที่วัดได้คือค่าการนำไฟฟ้าสารอะไรก็ตามเมื่อเราใส่ลงไปในน้ำมันจะสามารถวัดเป็นค่านำไฟฟ้าได้ซึ่งไอ้ค่าการนำไฟฟ้านี้ไม่ได้บอกว่ามันเค็มหรือไม่เค็ม ยกตัวอย่างเช่นมันจะมีไอ้เครื่องจิ้มจิ้มดินแล้วบอกว่าดินเค็มไม่เค็มใช่ไหมครับ วัดค่าการนำไฟฟ้ามันบอกไม่ได้ว่าเค็มหรือไม่เค็มแต่บอกได้คร่าวๆว่ามีสารที่ละลายอยู่ในดินและขณะเดียวกันถ้าเราเอามาใส่น้ำวัดได้ไหม ได้ดิเพราะหัวใจของการวัดค่า pH คือค่า อี ซี เอ่อ pH คือกรดและด่างกับค่าการนำไฟฟ้าหน่วยเป็น อี ซี นะครับชื่อมันคือ อี ซี เนาะวิธีการวัดนี้อาศัยน้ำเป็นตัวทำละลาย ไม่ได้บอกว่าเราวัดดินถ้าดินแห้งไอ้ลูกข่างจิ้มจิ้มดินน่ะ ถ้าดินชื้นๆหน่อยคุณจะวัดได้ค่า pH อีกค่าหนึ่งถ้าดินเปียกหน่อยคุณจะวัดได้อีกค่าหนึ่งจุดเดิมด้วยนะ สมมุติตอนแรกดินมันแห้งๆหน่อยใช่ไหมจิ้มไปอ่าหยอดน้ำเสร็จปุ๊บไปจิ้มได้อีกค่าหนึ่งทิ้งไว้อีกสักระยะจะได้อีกค่าหนึ่ง ว้าว ลองเปลี่ยนใหม่ใช้วิธีนี้ก็ได้ครับอันนี้คือน้ำดื่มยี่ห้อหนึ่งซึ่งผมแกะฉลากออกไปแล้ว ผมเทลงไปในแก้วได้ยินได้ยินข้างหลังได้ยินไหมครับอ่าเติมเข้าอ๋อไม่ได้คุยกับผมนะครับ นึกว่าคุยกับผมโอเคเมื่อเราเอาน้ำเทใส่แก้วแล้วน้ำในแก้วนี้ก็จะมีน้ำอยู่ ถูกต้องไหมครับไม่ผิดเนอะ ปากกานี้ตอนนี้ผมกดไปอยู่ที่ค่าโหมด วัด pH หรือกรดด่างเมื่อจุ่มน้ำลงไปเวลาจุ่มเอาแค่ข้อตรงนี้พอนะครับไม่ต้องจุ่มไปทั้งหลอดเนาะเดี๋ยวจุ่มทั้งหลอดเดี๋ยวเครื่องเสียเอาแค่นี้พอครับ pH น้ำได้อยู่ประมาณ เก้า ประมาณตัวเลขยังไม่นิ่งประมาณเก้าหรือแปดเฮ้ยอันนี้น้ำดื่มว้าวเรากินน้ำที่เป็น ด่างค่ากลางคือ ตัวเลขการวัด pH มีตั้งแต่หนึ่งถึงสิบสี่ตรงกลางคือ เจ็ดมีใครให้แปดไหม เจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นเกินเจ็ดเป็น ด่างต่ำกว่าเจ็ดเป็น กรดอันนี้ได้ประมาณ เอาไม่ อ่ะปุ่มวิธีการใช้นี่นะครับมันมีปุ่มบนสุดเป็นปุ่มเปิดปิดอันนี้ปิด อันนี้เปิด โอเคอันนี้เปิด อันนี้ปิดโอเคเดี๋ยวเล่นอย่างนี้ทั้งวันเลย โอเคเราเปิดอยู่ใช่ไหมครับเวลาจุ่มลงไปปั๊บ มันจะมีหลายค่าเนาะเดี๋ยวจะค่อยว่าไปทีละตัวจุ่มไปปุ๊บค่าพอค่าเริ่มนิ่งไม่ต้องรอนิ่งกิ๊กกิ๊กนะครับปุ่มที่สองกดไว้ครับ ตัวเลขจะค้าง ไม่วิ่งใช่ไหมครับ อ่านตัวเลขได้เท่าไหร่ครับ เจ็ดจุดเจ็ด กดหรือดัง ดัง โอเคกดอีกครั้งหนึ่งตัวเลขมันจะกลับมาเป็นปกติเรากดตัวล่างสุดจะเปลี่ยนค่าอันนี้มันวัดได้ห้าค่านะครับแต่หลักๆมันจะหมุนอยู่สี่ค่ากดอันต่อไปมันจะเป็นค่าการนำไฟฟ้าหรือค่า อี ซี จุ่มไปได้เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นี่คือน้ำเปล่าๆจะมีค่าการนำไฟฟ้าหรือพูดง่ายๆว่ามีสารที่ละลายอยู่ในนี้น้อยแต่ pH เป็นไงครับ ด่าง น้ำที่เรากินปุ๊บเปรี้ยวแสดงว่าน้ำเป็น สมมุติยี่ห้อนี้แล้วกันผมก็ไม่รู้ว่าเขายี่ห้ออะไรเขาทำมาขายเปล่าไม่รู้ยี่ห้อน้ำปืนใหญ่ เพอเอิญวันนี้ทำออกมานั้นน้ำเปรี้ยวกินไหม เอาเอาใครมีใครมีลองลองชิมดูลองชิมหรือยังเปรี้ยวไหมถ้าเปรี้ยวแสดงว่า เอ๊ะเขาแอบเติมน้ำตาลหรือเปล่า ลองลองวัดกันดูหน่อยไหมน้ำปืนใหญ่นะ ตอนแรกกะจะไม่วัดไงแต่แต่ต้องเข้าใจร่วมกันนะครับน้ำดื่มทุกยี่ห้อ กดเออเป็นด่างอ่อนๆทั้งหมดนะครับ ด่างอ่อนๆทั้งหมดนะครับ อขอแก้วถัดไป หวานใช่ไหมครับแสดงว่าแอบเติมน้ำตาลไปนิดนึงอันนี้ผลิตที่ไหนฮะน้ำดื่ม ปืนใหญ่ อ่าเราอยู่ใกล้ทะเล เราจะเริ่มวัดจากค่าการนำไฟฟ้าก่อนนะครับเมื่อสักครู่นี้น้ำดื่มเมื่อสักครู่นี้ได้เท่าไหร่นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตาบอดสีก็ดูออกนะครับย้ำเจ็ดสิบหกว้าว ต่างกันเท่าไหร่ครับร้อยฟา เห็นไหมน้ำใครบริสุทธิ์กว่า ปืนใหญ่ข้างนอกมีขาย เดี๋ยวกลับไปค่า pH อีกทีนะครับ pH มันต้องด่างเป็นกรดไม่ได้ เจ็ดจุดแปด โดยประมาณ โอเคนะครับแต่เมื่อไรก็ตามที่เราวัดค่าน้ำแล้วมันเกิน หกจุดห้า ขึ้นไปควรจะปรับสภาพ pH ของน้ำก่อนเสมอทีนี้คุณพี่เมื่อสักครู่ใช่ไหม มีถัง ยี่สิบ ลิตรแล้วก็มีกระแป๋งน้อยๆ สองสาม ใบใช่ไหมครับเวลาปรับน้ำนะครับไม่ใช่ปรับแค่ไอ้ถัง ยี่สิบ ลิตรหรือถัง สองร้อย ลิตรนะไอ้กระแป๋งน้อยปรับด้วย ต้องปรับทั้งหมดนะครับไม่ใช่เองแปลงน้อยไม่ปรับไอ้นี่ก็ต้องปรับอ่าปรับปรับทั้งหมดนะครับโอเคตอนนี้น่าจะหมดโปรสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดไปแล้วตอนนี้รอโปรสิบสองเดือนสิบสองนะครับน่าจะคาดว่าซื้อได้ไม่เกินสามร้อยกว่าบาท ถูกไหม ตัวเดียวใช้ปีหนึ่งพังก็โอเคสมมติเรามีกลุ่มเนี่ยรวมกัน สามร้อยบาทหรือห้าร้อยบาทแต่ตอนนี้ตอนนี้ผมซื้อมาตอนที่ไม่ซื้อโปรนะรวมค่าส่งแล้วประมาณห้าร้อยห้าสิบ นะครับแต่ถ้าวันนี้ใครจะซื้อต่อจากผมเลยขอขายเจ็ดร้อยห้าสิบไม่ต้องรอจัดส่งแต่ผมขออนุญาตรับเงินสดนะครับไม่รับเงินโอน เพราะว่าถ้าโอนเดี๋ยวที่บ้านจับได้ อ๋อแนะนำอย่างนี้ครับ ซื้อตัวแพงๆก็ได้ตัวตัวสักมันมีหลากหลายราคานะครับพันสองพันสามพันสี่พันห้าพันโอ้หลายราคามากซื้อเอาแบบอย่างถ้าอย่างผมเนี่ยตัวเลขอาจจะคาดเคลื่อนนิดหน่อยแต่ผมถือว่าโอเคถือว่าใช้ได้เพราะว่าใช้บ่อยปีสองปีพังเปลี่ยนได้นะครับอย่างเราก็รวมกลุ่มกันซื้อมาตัวหนึ่งแบ่งกันใช้ทั้งตำบลผัดกันใช้คนละวัน ถ้ามีสามสิบคนก็ผมวันที่หนึ่งคุณวันที่สองคุณวันที่สามเอาอย่างนี้กันนั้นนะครับ นอกเรื่องไปเยอะ <laughs> ไปดูคลิปลำดับการผสมดูได้นะครับมันมีลำดับการผสมอยู่ทีนี้มีใครพ่นทีละ สามพัน ลิตร หนึ่งพัน ลิตร สองพัน ลิตรหรือถังสองร้อยลิตรแต่ต้องพ่นสองถังสามถังมีไหมครับถ้ามีไม่ต้องยกมือขยิบตาก็พอ เดี๋ยวพี่ยกแรงนะครับเดี๋ยวมันเตะขากล้อง ตัวนั้นแหละเสียวเสียวหลายตังค์ <laughs> ใครผสมหลายถังมั่ง ผสมหลายถังไหมครับมีคนเดียวเหรอครับเดี๋ยวเราไปคุยกันสองคนพอที่เหลือเขาเล็กๆน้อยๆผมไม่ชอบผมแบบอยากได้คนทำเยอะๆขายได้เยอะไง คืออย่างนี้ถ้าสมมติพี่มียาอยู่อย่างนี้มีประมาณ สี่ห้า ตัวตั้งเรียงกันอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่รอบแรกพี่เรียงเลยอันนี้ลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองลำดับที่สาม ที่สี่รอบแรกพี่ผสมอย่างนี้พอรอบสองมาอันนี้มียากี่ตัวครับ สี่ตัวสี่ตัวมันยังพอดูง่ายแต่เมื่อไรก็ตามมีใครผสมยาครั้งหนึ่งทีละเจ็ดแปดเก้าสิบตัวไหมครับ มีไหม เอ้ายังไม่เป็นมืออาชีพกันอีก มืออาชีพต้องมีอย่างน้อยเจ็ดแปดตัว อ่ะหนึ่งกรดอะมิโนใช้ไหม ใช้ไหมครับ ใช้อ่ะแคลเซียมโบรอนใช้ไหมฮะ ใช้อ่ะยาแมลงใช้ไหม ยาราใช้ไหม ยาไรใช้ไหม สารจับใบใช้ไหมหกตัวแล้ว สมมุติคุณจะผสมสั่งถังที่สองจะทำไงครับ จับมันมาเรียงกันใหม่ใช่ไหม จะได้เรียงไอ้ตัวที่หนึ่งตัวที่สองแต่เชื่อผมเถอะใครผสมประมาณหกเจ็ดตัวขึ้นไปเวลาจะผสมถังที่สองถังที่สามคุณต้องใช้ จี พี เอส ในการค้นหา เพราะมันจะเรียงโม่กันไปหมด แล้วเวลาผสมยาทีคุณกว่าจะผสมเสร็จเฉพาะลำพังผสมยาคนถังที่หนึ่งเทลงในถังสองร้อยสมมติเราใช้ถังสองร้อยลิตรนะ มีกระแป๋งเนี่ยที่นี่เรียกกระแป๋งไหมดำๆอ่ากระแป๋งเนี่ยไอ้ไอ้ถังสองร้อยลิตรต้องเติมน้ำเต็มหรือเติมน้ำไม่เต็ม อ่ะถ้าเติมน้ำเต็มเทใส่เรียบร้อยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใส่ไปแค่ครึ่งถังหรือประมาณสองในสามของถังก่อน อ่า กระแป๋งใบที่หนึ่งเทเทเสร็จต้องทำอ่าเอาเริ่มจากกระแป๋งก่อนนะในกระแป๋งน้อยๆเทยาเสร็จต้องคนไหม ใครว่าไม่คน แล้วที่นั่งกันอยู่นี่ ผมไม่ได้พูดนะครับพูดกันเอง เราต้องคนก่อนเทใส่ถังสองร้อยลิตรต้องคนอีกไหม คนเริ่มตัวที่สองใส่ตัวที่สามใส่แบบนี้แต่ถ้ามัวมานั่งดูเรียงลำดับแบบนี้คำถาม กี่นาทีเสร็จเฉพาะผสมยา ว้าว บางคนนะครับผสมยาสิบตัวแล้วพ่นประมาณสิบถังสองร้อยลิตรซึ่งไม่สามารถจะใช้เป็นถังแบบพันลิตรได้เพราะบางพื้นที่จำกัดเช่นแบบพื้นที่ที่ผมอยู่บนอยู่บนเขาเงี้ยมันต้องใช้แค่ถังสองร้อยลิตรเท่านั้น ลำพังผสมยาอย่างเดียวเนี่ยเสียเวลาไม่เท่าไหร่วิธีแก้ทำไงดีครับไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นครับ เอาเรื่องจริง เซเว่นอีเลฟเว่นมันจะมีปากกาเมจิกขายเอามาเขียนเบอร์ใส่ไว้เบอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าง่ายหรือหรืออีกวิธีหนึ่งถ้าคุณทำเยอะๆจริงๆไปหาไอ้ขวดแบบนี้ใช้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งทิ้งวิธีการล้างขวดแบบนี้คือใช้น้ำเปล่าล้างกั้วดีๆนะครับไปหลายรอบ ถ้าสมมุติจะทำลายฤทธิ์ยาจริงๆเผื่อว่าเฮ้ยเราสัมผัสแล้วเราจะทำยังไงซึ่งเดี๋ยวมันจะมีเรื่องที่ที่ผมจะพูดด้วยแต่ตรงนี้เอาไปก่อนเลย ใครกินหมากบ้างครับไม่ต้องยกมือยิ้มก็พอ ใครฟันดำผมไม่กล้ายิ้มเหลืองมาเลย คือปูนกินหมากมันเป็นด่างแล้วเอาผสมน้ำหรือพวกโดโลไมต์ผงหรือไม่ก็ปูนขาวเอามาละลายน้ำแล้วเอามาล้างพวกนี้ทำลายฤทธิ์ยาหมดขนาดแค่ พี เอช เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดแปด ฤทธิ์ยาของเรายังหายเลยผมเคยทำคอนเทนต์แต่สมัยนู้นตอนทั้งที่ไม่มีใครรู้จักเลยนะบอกว่าซื้อยามา ห้าพัน ใช้ได้ สองพันห้าร้อย เพราะ พี เอช เพราะลำดับการผสมยา บอกไว้เลยที่เราพ่นๆกันอยู่ซื้อมา ห้าพัน ได้ใช้ถึง ห้าพัน หรือเปล่าไม่รู้เผลอๆไอ้ที่ฉีดไปกะว่าได้ สองพันห้าร้อย เหลือ ห้าร้อย เคยฉีดยาแล้วหนอนไม่ตายไหมครับ อ่าอย่าเพิ่งถามว่ายาเขาไม่ดีอันดับแรกเก็บขวดยาไว้ก่อนไอ้นี่ยาหนอนใช่ไหมเก็บขวดไว้ก่อนอ่ะใช่ซื้อจากร้านเฮียหรือเปล่า เฮียบอกว่าไม่ใช่ถ้าใช่อ่ะ อ๋อผสมยาผิดเปล่าวะ <laughs> มันมีหลากหลายสาเหตุเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอันดับแรกหัวใจแรกที่ต้องทำ เหมือนแค่เราเอาน้ำผสมปูนอ่ะแล้วล้างเนี่ยกิ๊กเลยนะครับมีใครเคยเผลอเอาจะถามอะไรฮะยกมือ อ๋อไม่เมื่อยเฉย โอเคไม่ได้ผมตาไว ใครเคยใช้ถังพ่นยาฆ่าหญ้าแล้วเผลอเอาไปฉีดพืชไหมครับฉีดยาแมลงเคยไหมครับ อ่าแล้วสมมติถ้ามันเป็นยังไง ตายใครตาย ทุเรียนตาย ไอ้คนฉีดก็จะตายด้วย เพราะว่าเจ้าของเห็นแล้วก็ ขาขึ้นมาก่ายหน้าผาก สมมุติ ไม่สมมุติเอาเรื่องจริงตอนสมัยผมยังอยู่บริษัทอยู่ผมก็มีเป้ใบเดียวเอาไว้ฉีดทดสอบยาทุกอย่างยาฆ่าหญ้าก็ฉีดยาแมลงก็ฉีดยาเชื้อราก็ฉีดฉีดสารพัดยาแต่เวลาฉีดยาฆ่าหญ้าเสร็จวิธีการล้างถังของผมคือ ผมเอาปูนกินหมากผสมน้ำแล้วก็ล้างถัง ล้าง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 เสร็จสายเราต้องล้างด้วยไหม ล้างล้างยังไงดีก็น้ำปูนกินหมากละเปิดปั๊มซะพ่นมันออก นะครับล้างได้ทำให้แห้งแค่นี้โอเคแล้วถ้าสมมติเราไปพ่นยาเสร็จเสื้อนี้เราใส่พ่นยาเสร็จเสื้อนี้เราควรซักด้วย น้ำปูน พูดขนาดนี้ถ้าเอาแฟบอีกก็ไม่รู้จะว่ายังไง ถ้าผสมยาเสร็จพ่นยาเสร็จล้างมือด้วย ถ้าสมมติไม่มีน้ำปูนเอาสมมติไม่มีน้ำปูนก่อน หนึ่งน้ำเปล่าสองผสมซันไลต์สามแฟบ แฟบยังซื้อได้อีกไหม ตอนนี้รู้สึกจะมีบีสโอโม่ดัง ซันไลยานะครับ ยานะครับเป็นสารลดแรงตึงผิวบางครั้งเขาบอกว่าเอามาใช้แทนสารจับใบได้ใช่ไหม แต่ระมัดระวัง ย้ำว่าระมัดระวังสารจับใบกับสารที่เป็นน้ำยาล้างจานพวก น้ำยาล้างจาน มีฤทธิ์ในการลดแรงตึงผิวเหมือนสารจับใบแต่ข้างในนั้นมันมีสารนอกเหนือจากนี้ยกตัวอย่างเช่นเมื่อครั้ง สี่ห้า ปีที่แล้วมันมีหนอนกระทู้ข้าวโพดระบาดใครเคยเจอหนอนกระทู้ข้าวโพดบ้างครับ แถวนี้ปลูกข้าวโพดกันไหม ปลูกเคยมีปีที่มันระบาดหนักๆไหมหนอน มีอยู่สูตรหนึ่งเขาบอกว่าโอ้ฉีดยาอีมาแล้วก็ไงไม่ตายเอาแฟตผสม ฉีดเย็นนี้พรุ่งนี้เช้าตายหมดเลย ข้าวโพดก็ตายด้วย ข้างในมีโซเดียมเยอะมากนะครับ ระมัดระวังเพราะฉะนั้นใช้สารจับใบซะ ใช้สารจับใบซะ โอเคใครมีคำถามไหมครับนี่โอเคแจกอีก ถามเลยฮะ อันนี้ซองเท่าไหร่นะ อ๋อสิบสิบ เท่าไหร่นะกี่กรัม อ๋อสิบกรัมสิบกรัมนี่ได้หนึ่งถังยี่สิบลิตรนะครับ อ่ะครับผม ไม่ต้องเข้มข้นมากครับโดยปกติก็ละลายนิดนึงก็เป็นด่างแล้วแต่ถ้าเอาให้ชัวร์ไปซื้อตัวนี้ครับ ถ้าขี้เกียจสั่งสั่งไม่เป็นเคยใช้ TikTok แนะนำซื้อผ่านผมเจ็ดร้อยห้าสิบหรือไม่ก็ให้หลานๆสั่งซื้อให้บอกว่าว่าปากกาวัดคุณภาพน้ำหรือไม่ก็ปากกาวัดกรดด่างของน้ำอย่างเงี้ยไปหาซื้อได้ search หาได้เลยครับมีขายหมดผมไม่ได้เอามาขายเพราะราคาถูกมากๆใครเคยสั่งยายาผ่าน Shopee บ้างครับ โดนกับเขาบ้างไหม สั่งอะซิเฟตได้อะไรนะคาบาริวโดนโดนไหม ปกติอะซิเฟตต้องเหม็นใช่ไหมเปิดมาไม่กลิ่นไม่เหม็นเลยโดนคาบาริวหรือเปล่าไม่รู้ ระวังนะครับ อะโอเมโทเอตใครเคยซื้อโอเมโทเอตราคาออนไลน์มั้งครับราคาต่ำกว่าสามร้อยยี่สิบเคยซื้อไหม ระวังไม่ใช่โอเมโทเอต ระวังนะครับราคาบริษัทยังไม่ได้เลย TikTok จะขายได้ไงสามร้อยยี่สิบ อ่าซื้อร้านดีกว่าไหมยาไม่ดีมีปัญหาด่าได้ไหม อันนี้ผมพูดเล่นนะครับ คุณคุณคุณด่า ติ๊กต๊อก ได้ไหม เออแต่ด่าผมผ่าน ติ๊กต๊อก ผมบล็อกนะ <laughs> โอเค